เริ่ม
ลาวาฟ้า
เกม
ใครจะเป็น
ใครจะเป็นฆาตกรคนแรก
ไม่ได้เป็น
อ้าว เราเองอ่ะ
โอ้ย
เช็คตรงนี้ก่อนแล้วไม่มีใช่ไหม
รีบทำเลย
รีบเช็ครีบเช็ค
กดกดกดเลย
กดยัง
สองสาม
มาแล้วโอเค
สี่
รอบนี้ทำมาเทอยู่ตรงกลางนะท่านอย่าเผลอทำ
เดี๋ยวเผลอกด sabotage ทุกคน
เจ็ด
อยู่ข้างนอกตรงกลาง
หก ห้า สี่
โอ้ my god เกลียดไอ้ quest นี้
หนึ่ง
ของกดใช่ไหม
quest ไหนทำยากๆท่านไปทางนู้นเลย
อยู่ไหนกันนะ โอ้ด่านนี้ฆาตกรน่าจะยากน่าดูเลยอ่ะ
คนหา
หาเจอ
ก็ยากกัน
ร้อย
ก็กว้างกัน
หายาก
คนก็หาภารกิจไม่เจอเหมือนกัน
เฮ้ย
อันนี้อะไรอ่ะ
รู้เลย
อ๋ออย่างนี้ไม่น่ารอด
มีศพแล้ว
ศพแรกของพี่อุ้ย
ไม่เธอเธอไม่ได้กินผมหรอก
ฮอลลี่
อะไรวะ
ฮอลลี่หนีไปสิ
ไปด้วยไปด้วย
เร็วท่านโอเค
เธอไม่ได้กินผมหรอกไม่ห่วงกิ๊บเล็ก
อะไรวะเนี่ย
พี่กิ๊ฟเป็นอะพอเห็นพี่กิ๊ฟก็เอ้ยไม่เป็นไรหรอกมั้งพอนึกดูดีๆเฮ้ยเดี๋ยวนะ
เดี๋ยวนะ
อย่างนี้ก็ได้
สีชมพู สีชมพูมา
ไว้ท่าน
สีชมพูมาสีชมพูมา
เรียบร้อย
สีชมพูสีชมพูสีชมพู
โอเค
รู้สึกตัวอีกทีมันก็สายเลย
อ้าวเฮ้ยเมื่อกี้มันเห็นใครผ่านใคร
เออไม่มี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 
คิดไปเองคิดไปเอง
นั่นดิความฝันความฝันตาฝาด
ยี่
เจ้าเดิม
มีใครตายยังเนี่ย
เราไงตายแล้วเนี่ยเราไงตายแล้ว
สองแล้วเหรอ
เจอสัตว์เลี้ยงของเทมมี่ด้วย
หยับคายเขาเป็นลูกชายผมนะ
นี่
สัตว์เลี้ยงสัตว์เลี้ยง
สัตว์เลี้ยงได้ยังไงขอโทษบ๊อบบี้เดี๋ยวนี้เลย
อืม
พี่กำลังทำให้คนชื่อบ๊อบบี้ทั้งโลกกำลังร้องไห้
โอ้โห quest น่ารังเกียจ
ทีเดียว
quest น่ารังเกียจ
ฮอลลี่
ถามว่าป๊อบบี้ไม่เหมือนคนที่จริงมีที่กว่านะ
น่ารังเกียจ
ทำไมต้องฆ่าผมด้วยผมแค่กรอกน้ำเฉยๆ
หมดหรือยังหมดไม่หมดก็ไม่รู้ด้วย
ไปไหนแล้ววะ
เสร็จหรือยัง
ฮอลลี่แม่ง
ไม่ อย่ามายุ่งกับผม
เออ
โอ้มีข้างบน
quest แต่ quest นี่เกือบ นะ
กิฟมีความแบบ
ยาวดีกว่านะ quest ยาวมนุษย์ตัวที่ต่อไปลูกศรบอกได้
นก
quest สั้นนี่หาไม่เจอ
นก นก
โอเคผมว่าผมได้ทำหมดแล้วท่านตัวครับผม
นกเป็นโคตรเนียนเลย
ผมว่า quest ผมหมดแล้ว
ทำอะไรกันวะไม่เห็นเลยแม่งเอ้ย
อยากตายไปหามาแล้วรู้สึกอยากกินแล้ว
กิฟบินตามเรามาเด็กกิฟบินตามเรามา
จะไปเห็นได้ไงวะ
พี่พอขอโทษ
อันเนี้ยเสี่ยงดวงโคตรถ้าเฉาะทีนี่ใครซวยคือคนนั้นเลยจริง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยคุณครูระวังคุณครูระวัง
ครับครับเห็นแล้วครับเห็นแล้ว
คุณครูตายตายเลยตายแน่
โอ้
ไปไหนแล้ววะ
ครับเร็วเห็นแล้วครับเห็นแล้วครับ
เร็วมากเลยอ่ะ มองไม่เห็นน่ะ
วันนี้ยาก
เฮ้ยอ้า
ขนาดมองไม่เห็น
มันคุณครูฟุกเดินมาตัดหน้า
ใครเป็นผีเช็คเข้านะ
เช็คก่อนค่ะเช็คแล้วค่ะเช็คแล้ว
confirm ว่าเราต้องรีบเราต้องไปกันบ้างนะท่านเหม
ทำหมดแล้วค่ะทำหมดแล้ว
พวกเราลงพลังเดี๋ยวจะปลดแอก
หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว
อยู่ไหนวะ
หมดแล้วค่ะหมดแล้ว
เขาหมดหมดแล้ว
กันไว้แล้วไปด้วยกัน
ติด quest ใช่ไหม
ฮัลโหล
ดุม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 
โอ้
โอ้โหเจอแล้วครับแตกลังแล้วเหรอ
แตกลังแตก
วงแตก
คนแรกนะทำไม
วงแตกเขาเรียกว่าวงแตก
ทำไมอย่างเงี้ย
ทำแล้ว
เราวิ่งหนีไป
ไม่ไม่แกอย่ามาทางฉันออกไปเดี๋ยวนี้
เขาหักเลี้ยวแต่ว่าไม่รอดไม่รอดไม่รอด
อุ้ยรอดยังรอดอยู่ยังรอดอยู่
ครูดาวนั่นนั่น
ไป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 
นี่ไงเราพูดเลยโซล่าไปจุดเริ่มต้นจริงๆด้วย
เรายาวไอ้หนู
มันมีหมดปิดชื่อไหมมีหมดปิดชื่อไหม
ผมเคลียร์หมดแล้วผมเคลียร์หมดแล้ว
ไหน นะ
ผมว่าผมเคลียร์หมดแล้วนะเพราะเดินเดินรอบแล้วแหละมันไม่มี quest อะไรละ
ใช่รอบแล้ว
แล้วท่านแบงค์จะวิ่งต่อ
ดุ้งทันมือผมลั่น
อ้าวทำไมฮะเกิดอะไรขึ้น
อีกเล็ก
ไม่ไหว
เล็กวิ่ง
วิ่งอะไรเรา
ต้องวิ่งแล้วมีวิญญาณแล้วค่ะ
จะเป็นน้องไก่เลยใช่ไหม
ต้องสงสัยนะฮะ
ตัวแตกไปแล้วตัวแตกไปแล้วโดนทานอสเดด
ต้องทำไปเรื่อยๆนะ
อยู่ไหนวะ
อาจจะอาจจะปะทะกันเพียงเล็กน้อย แต่ว่าไม่เห็นครับผมเขาคาดกันเพียง
โอ๊ยไม่ได้อะเห็นแบงค์แวบๆเกือบจะกดแล้วเมื่อกี้มันไม่ทันอ่ะ
ผมนี่เป็น
แม่แม่โหดมากจริงแม่โหดมากเลยมันกว้างใช่ไหม
มันกว้างมากท่าน
แล้วตาบอดในแบบบูอย่านะอย่าเป็นอีกนะโอเค
อยากเป็น
ใครเป็น
Let's go มาท่านเก้าแปด
อยู่ดีเขาก็นับขึ้นมาเลยนะ
ไปแล้วครับท่านแบงค์
ห้าสี่เอ้าผมลืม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 เอาเอานับใหม่ผมผิดผมผิด
ให้แบงค์นับไปวิ่งตามไปเหรอ
ผมเห็นไม่ครับสี่สามสองหนึ่งโอเค
ท่านแบงค์โหดร้ายเกินไปแล้วนะท่าน
ผมเผลอวิ่งตามไปก่อนโทษโทษโทษสัญชาตญาณมันเบิ่นเบิ่นแล้วสัญชาตญาณกันฆาตกรรมใครทำเฮือก
โอเคเสร็จแล้วเฮ้ยใครมาโอ้โอเคตกใจ
ไม่ต้องห่วงไอ้ดูเข้ามาดิ
สวัสดีท่าน
รู้เลยรู้เลย
ผมก็ว่าใส่เฮือก
สบายใจอะครับ
มีคุงยาดิคุงยาแถวนี้ไม่ไม่ได้คุงมา
อ้าวสวัสดีท่านไออ่าสวัสดีครับผม
กลายเป็นน้องไก่
เฮ้ยหายเฉย
เห็นเรา
หายง่ายจริง
มีเวลาวิ่ง
หายง่ายจริง
ผมมีเวลาวิ่ง
โอ้โหมีเยอะเลยนะ
เป็นน้องไก่ไหม น้องไก่หรือเปล่า
โอเค quest แล้วน่าจะหมดละ
สองหนึ่งบายท่าน
อุ้ยน้อง
โอ้ย
เฮ้ย
ไป
กิมเล็กได้เหรอวะ
อ๋อ
ทำอะไรไปทำอะไร
กิมเล็กได้เหรอเมื่อกี้
ขนาดนั้นเลยเหรอ
โอ้โหเมื่อกี้รู้ตัวโกงนะคะพี่
เออ
ได้ยังไงวะได้ยังไงวะ
ได้ยังไง ทำอะไรกัน
เล็กทำไม
เฮ้ยอย่าให้รู้เลย
เราหมดแล้วทุกคนผี
สวัสดีท่าน
หมดละ
เอาท่านมอบเลยเหรอ
เทมหนีสิเทม
เอ๊ะผมนึกว่าท่านจะอยู่มอบอย่างนี้เลย
โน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 
ผมเคลียร์หมดแล้วครับ
โง่เหรอท่านเอ้ย
แล้ว
ผมมันจะมาใครแล้วตอนนี้
เฮ้ยเฮ้ยโอ้โหได้ยังไงนี่ได้ไง
โอ้ยยังมัวแต่ยืนนิ่งไง
จังหวะ
มีใครมาเนียนตรงนี้หรือเปล่าจีเนียสออกไม่มีอ้าวสวัสดีท่านแน่
โอ้เนียนไม่น่าเลยพี่เกดไม่น่าวิ่งตามมาเลย
ไปจีเนียสเลยประเด็นนะ
ไปท่านเราเดินไปด้วยกัน
พวกท่าน
เดินไปไหนท่านแบงค์เดินไปไหน
ทำ
เดินไปกับท่านเท่าไหร่เลย
ใช่ครับผม
โอ้ผมเสร็จแล้ว
อืม
ใช่ไหม
คนอื่นเร็วๆเข้า
หมดแล้ว
เกตเช็ค quest เลยเกต
ไกลมากทำไมทำไมได้อ่ะ
อันนั้นน่าจะแหลกท่านผมอยู่ใกล้ท่าน
อันนี้แหละเพราะว่าผมก็เหมือนกันผมเหมือน
มุมมอง
พี่เกดเลยแหละ
มุมกล้องต่างกัน
ใช่ไหม
มุมกล้องจะต่างกัน
ยุคลำบาก
ตอนนี้เหลือใครบ้าง
ไม่รู้ว่าใกล้เท่าไหร่
เหลือคุณครูกิฟเล็ก
อ่ะผมเคลียร์แล้วผมเคลียร์แล้ว
ไม่เหลือแล้วไม่เหลือแล้ว
ไม่ใช่ไม่ถึงยังไม่ตายน่ะ
quest
อ๋อ
รอเราก็
ไปแอบอยู่ตรงไหนกัน
สีฟ้าเขาเปลี่ยนหมวกเขาอาจจะพาชนะก็เป็นได้
กิฟเล็กสู้ๆกิฟเล็กกิฟเล็กคือความหวัง
ทุกซอกทุกมุมแล้วไม่น่าละไม่น่าเหลือแล้วจริง
เฮ้ยความหวังอาจจะเป็นคุณครูก็ได้
ไม่น่าใช่ผมนะอย่ามา
ได้รอดได้ยังไง
เฮ้ย
อย่ามาฆ่า
ยังมีความหวังของโซล่าอีกนะอย่าลืม
ว่าโอ้โซล่าคือความหวัง
โอ้หนังสืออ่านได้ความรู้ไหมท่าน
ๆเดี๋ยวนะ
เออ
เฮ้ย
เอ้ย
เฮ้ย
ของเราหมดแล้วแหละเราไม่มี
คือท่านทะลุออกมาท่านเมื่อกี้
โซล่า
เรียบร้อย
ยายพี่โซล่ายายพี่
อืมทำไมแหละ
วันนี้ไม่เนียนซะละไม่เนียน
ตรงไหนไม่เนียนแล้วอ้าวอ้าวสวัสดีท่านเลย
แม่สวัสดีท่าน
ไปท่านวิ่งไปหมดเวลา
ไม่ตายท่านไม่ตายท่านไม่ตาย
ท่าน
จะสะบัดยังไงให้หลุดมาเนี่ย
ก่อน ก่อนท่านยังก่อน
ผมอยู่ติดตัวติดท่านเลย
ยังก่อนยังก่อน
คุณครูต้องพึ่งพายห้อง
ยาวไปยาวแล้ว
สี่สิบสามสิบสองสิบเอ็ดโอ้ยเริ่มห่างไปเริ่มห่างไปเริ่มไว
ไปประตู
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
รอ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 ท่าน
แย่แล้วเฮ้ยรอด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 วิ่งเลยไปไกลๆเลยไปไกลๆเลย
อะไรกัน
รอดได้ยังไงวะ
โอ้ย
ต้องยอมเอาจริง
โอ้ย
โซละ
ทำได้ไง
ไม่เนียนโซละไม่เนียน
เออก็ได้สุดแค่นี้แหละ
ลูกแกหัวโผล่
ได้สุดแค่นี้แหละ
ผีได้ใจนะผี
เมื่อกี้ผมต้องจอว่ะ
ไม่ได้
เฮ้ยผีทุกคนเช็คดีๆนะ
เช็คอยู่ค่ะ
ไม่เช็ค
นี่นับถือท่านเป็นครั้งแรกในชีวิต
แล้ว
เฮ้ย
ถ้าเหลือสองคนอยากให้เช็คไอ้นั่นนะ
คุณครู
เลยจริง
อ้าว
ใคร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 
ใครอ่ะ
ใครใคร
quest ใครหลงฮะ
ใครสุดท้ายเมื่อกี้
ใครทำ quest แล้วจบ
เพี่
ไม่ใช่ไม่ใช่ผมไม่ใช่ผม
ใครอ่ะ
ใครอ่ะผมไม่ใช่
อ้าว
หนูนะ
ไม่ใช่
ใครอ้าวไม่มีใครทำ quest แล้วจบได้ไง
เออ
จบได้ไง
ผมได้บอก
เหมือนกัน
เออว่ะ
อ้าวเมื่อกี้มีใครทำ quest ปะ
ไม่มี
ไม่บอก
ไม่ไม่เราเราไม่ได้ทำ
ตัวร้านไหนทำอะไรเปล่า
ไม่มีไม่มีไม่มี
เอ้าเฉยช่างมาเถอะชนะ
เกมค้าง
พวกเรามีความหวังเรารอดจากผู้ให้ความ
อยากเป็น
ใครเป็น
มากเพื่อน
แล้วสองคนนั้น
ใคร
แล้วประเด็นคือฉันเป็นไง
ใครค่ะใคร
มีท่อด้วยแบงค์มีท่อด้วย
เดี๋ยวคุณครูบอก
อยู่ซ้ายล่างลองซ้ายล่าง
เออ
เฮ้ยโอ้ย
ท่านแบงค์ตรงข้อมีคนท่านแบงค์
เสียแล้ว
ฆ่าเลยท่านฆ่าเลยท่านผมอนุญาต
เสียแล้วด้วยใช้คำว่าเสียแล้ว
ใครเสียใครเสีย
ไม่
ใครเสีย
มีคนตายแล้วเมื่อกี้รู้สึกได้
เสียแล้วเสียแล้ว
นกไหมอะเมื่อกี้นกไหมปุ๊บนกเสียแล้วเหรอ
ยัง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 ไม่ตายยังไม่ตาย
ดีเลยอยู่น่าจะดีเลย
เลยตาย
เฮ้ยวิ่งวิ่งวิ่งส้มกับขาววิ่งบอกก่อนอย่าอยู่กับที่
เขา
อย่าอยู่กับที่
ส้มอีกวันดี
อยู่ตรงไหนบอกเลยนะคะผม
อยู่ผมอยู่ตรงไอ้เนี่ยห้องไอ้ห้องกล้องวงจรปิดอ่ะ
ใจบนโซล่า
โอเคครับผม
อยู่แล้วไม่เห็น
อะไรอย่าเข้ามานะอย่าเข้ามานะ
เข้าแล้วไม่เห็นแก
อย่าเข้ามานะอย่าเข้ามา
ดูดาวตาย
อย่าเข้ามานะอย่าเข้ามา
ตายอะไร
ทำไมท่านทำไมท่านทำอย่างนี้
กระบวน
ส่งต่อความตายครับผม
ทำไมแล้ว
ไม่ท่านกำลังเองเอง
อะไรจะ
ดีมากท่านครู
ผมจอดตรงอะคุณโทษที
สีชมพูรสสตรอเบอรี่สีชมพูรสสตรอเบอรี่
ขอแสดงความนับถือว่าท่านครู
ไม่เคยทำอะไรคุณเลยนะ
อ้าวอ้าวอ้าวหลุดหลุดหลุดแล้วพูดเยอะหลุดแล้วพูดเยอะ
เดี๋ยวพี่
หลุดแล้วพูดเยอะ
อย่าทำอย่างนี้
มันมา
ตกใจ
ตกใจหมดเอ้า
เต็มเลย
เอ้า
ผมอยู่ตรงไอ้นี่ครับผมอยู่ตรงห้องกล้องวงจรปิดอยู่ตอนนี้กำลังส่องดูคนเนี่ยคนไม่เห็นใครเลย ไม่เห็นใครเลย
เอ้าแล้วเดินพามาทำไม
เอามาครับผมไม่ไป เอากูไอ้บ้า
ใครก็ได้
คนอุตส่าห์ทำ quest อยู่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ยาวไป
โอ้ย
อะไรครับอะไรครับ
โอ้ my god
ใครวิ่งพามาสารภาพดิ
มันมันมันมาเอง
มันวิ่งมา
มาหลายคนมาก
เออ
เออ
หมดหรือยังปะน่าจะหมดแล้วมั้ง
หมดยังท่านแบงค์เคลียร์หมดยัง
น่าจะหมดแล้ว
ผมที่ห้องกล้องวงจรปิดได้นะ
ไม่ใช่ไม่ใช่
นี่ก็วงจรปิดอย่างเดียวเลยห้องอื่นก็มีนะ
อย่างเดียว
เออเนี่ยผมอยู่ตรงโต๊ะกลางน่ะโต๊ะกลางนะท่านแบงค์มาหาผมโต๊ะกลางได้นะ
กลางไม่เห็น
เหนื่อย
ผมอยู่โต๊ะกลางอ่ะคุณอยู่โต๊ะกลางอ่ะครับ
เออผมอยู่ที่ที่คุณครูอยู่แต่คุณไม่อยู่
อ๋อใช่ไหมใช่ไหมใช่ไหม
ไอ้ตอแหล
โต๊ะกลางเหมือนกัน ตอแหลเลยผมบอกจะหวังดี
ขอบคุณครับ
ไม่แล้วเราก็เชื่อคุณครูนะว่าอยู่ตรงไหนเราก็ไปยืนอยู่ตรงนั้นทำใหญ่เลยคุณครูไม่เลย
ท่านต้องหนีไม่ใช่เหรอเขาอยู่
ไม่ไม่ทำ quest อยู่ตรงนั้นไม่คิดว่าคุณครูจะมาแล้วคุณครูก็หักคออีกคุณครูมันชั่ว
ผมเป็นคนดีผมเป็นคนดี
ชัวชัวแรงมาก
ปวดไหล่
ผมเป็นห่วงโซล่าโซล่าโซล่าได้ได้ได้อยู่ไหนฉันอยู่ห้องไอ้เนี่ยห้องไอ้ซ่อมไฟอ่ะ
อยู่ลาวาอยู่ลาวา
อ๋ออยู่ลาวานะ
โดนไปเลยโดนไปเลย
เดี๋ยวไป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 รอก่อนรอก่อนรอก่อน
คืออะไร
รอก่อนรอก่อนเดี๋ยวไปเดี๋ยวไปเดี๋ยวไป
ขาวไปแล้ว
รอก่อนรอก่อนรอก่อน
เป็นคนที่ฝังนะ
เหลือใครผี
รอก่อนรอก่อนรอก่อน
จังหวะนี้
ครบแล้วค่ะ quest ครบแล้วค่ะ
โซล่าโซล่า
เย้
ตายพอดีตายก่อน
ไอ้คุณครูแกฆ่าฉันไม่ได้
ไม่เป็นไรรอบหน้าถ้าแกกด report เดี๋ยวจะโหวตแก
โอ้ย
ที่คาดกันจริงนิด
ตอนนั้นน่ะตกนกบัง
เลย
ผมไม่ได้เป็น
เอ้ย นกเนี่ยนะ
อีกแล้ว
อีกแล้วเหรอ
ไม่เคยเป็นเลย
สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด
เวลาผ่านไปไวไว
เก้า
โอ้ my god
เวลาไปไว
โอ้ my god
ถึงเวลาออกล่าแล้ว
รีบอีกแล้วโอ้โหใครไปก่อน
ผมต้องไปแล้ว
อยู่ตรงไหน
โดนแล้วเหรอตัวแรก ยังใช่ไหมยังยัง
ยัง
น่าจะอยู่แถวๆนี้คนหนึ่ง
โคตร quest ยาว
เห็นเห็นแขนเห็นแขน
เห็นข่าว
เห็นแขนเห็นแขน
ไปแล้วเหรอ
ท่านแบงค์
ผมไปแล้วนะ โชคดีครับผม
แบงค์ไปก่อนเลยท่าน
ผมทำ quest สบายๆแล้วเอง
ขอทำไม่บอกเลยท่าน
ชีวิตชิลแล้ว
มาไม่ตัวละ
ไม่มีใคร
ห้องนี้ไหม
เออ
ไม่มี
เออ บอกไม่มีทำไมเสียง
อีกสิบห้าวิเธอจะตา
โทนี้สีดำใช่ไหมคะโทนี้
ใช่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 
ใช่
ไอ้แก่หน้าหน้ายื่นยื่นปากแหลมๆมานั่นแหละผม
ปากแหลมๆนี่ไก่ตาเลยเมื่อกี้
ยาว
ไม่ได้ค่ะอู้
ๆสามสองหนึ่งเออรสสตรอเบอรี่อ่ะ
โอ้
โอ้โหทำไมมันเยอะจังเลย
โห แล้วมีคนอยู่ตรงนั้นพอดีด้วยเปิดประตูมาทำมือ
โซล่าเนี่ยเสร็จแล้วเหรอ
ต้มไก่รสองุ่น
โซล่านี่นายทำเสร็จแล้วเหรอ
ยัง
มันยืนหลบ
มันเยอะจังเลยไม่ได้หลบ ไม่ได้หลบหมุนวาวเลย
พี่เกดอันนี้รสส้มส้มที่มีไข่
โอ้ my god อย่าเพิ่งไข่
ไม่เห็น
ยังไม่สุก
รสไข่แดง
ก่อน
ไข่แดง
ไข่ยังไม่สุก
รสไข่เค็มไข่เค็ม
ไข่เค็ม
ไข่สุกเลยไข่สุกก่อนไข่ยังทอด
ผมกิน ดิบไม่เป็นไรพี่เกด
ทอดอยู่ยังทอดอยู่เลยยังทอดไม่สุก
ของนิยมของดิบ
ขอทอด
กิบเล็กหนีไปกิบเล็ก
มันก็เหมือนกับแซลมอนโอ้โหโอ้โหสองสีรสมิ้นท์ก็มี
ใจเย็นใจร่มๆใจร่ม
โอ้โห
กล้วยกล้วย
ยืนอยู่เฉยๆก็รอดแล้วนะไอ้จริงๆเนี้ย
ๆเฮ้ยเอาไปได้พี่ออกมาแล้ว
ขอขอขอฉันขอฉันปรับอุณหภูมิก่อน
ไม่เป็นไรโซละยังเหลือคนดาวอยู่
เทมมี่
ขอจิกหน่อยขอจิกหน่อยนะ
ไป
ขอจิกหน่อย
คนเราเหลือภารกิจที่รอเวลาน่ะรอเวลาหาหา
อยู่ใกล้ๆพอไว้
ไม่น่ารอดกันดูจากสภาพ
ไปไปแล้วนะ
ตายแน่ตายตายแล้วกล้วย
ไม่น่ารอดแน่เลย
แต่นกเขาไม่ชอบกินกล้วยไง ไม่ชอบกินกล้วยแน่เนาะ
ตะกี้ไม่ใช่กล้วย
บานานา
โอ้ย
บานาน่า
นี่นี่จริง
โอ้โห
เอาล่ะไหนพอนกไม่ชอบกินกล้วยแสดงว่าโซลาต้องเป็นข้าวโพดแน่เลยแบบ
เทมมี่ทำเสร็จแล้วเหรอลูก
เรียบร้อยแล้วครับ
เนี่ยแนบเนียนที่สุดแล้ว
ๆยอดมาก
อยู่ใกล้ๆพอไว้
กลมกลืนมากตอนนี้
อยู่ใน
เหลือสองคนแหละผมหาคนไม่เจอเนียนกันมาก
ไปกันเหลืออีก
นี่ทามี่จะกระโดดลงหลุมแล้วนะเว้ย
โอ้โห
ลงลง
ผมไม่ต้องรู้สึกผิดใช่ไหมเพราะว่า
ว่าจิต
เฮ้ยแล้วนะโอ้
ผมเห็นแต่สีแดงอีกคนหนึ่งแบบ
เอออีกคนนึงอยู่ไหนวะขนาดผียังหาไม่เจอ
ไม่เห็น
ยิบยิบ
อ๋อเห็นแล้ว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 
กลมกลืนไหมกลมกลืนไหม
ป๊อปปี้ป๊อปปี้มาอยู่นี่ป๊อปปี้
มันเนียนอย่างนั้นเลยเลย
ใช่ท่านแบงค์อยู่ไหนอะตอนเนี้ยท่านแบงค์เป็น
หาอยู่นะ
ท่านอยู่ไหนอะเดี๋ยวพาไปเดี๋ยวพาไป
อยู่ตรง
ไม่เหลือภารกิจแล้วจริงๆเนี่ยหมดแล้วเกลี้ย
ไม่เหลือเหมือนกัน
ท่านอยู่ไหนวะ
ผมอยู่จุดเริ่มต้น
เดี๋ยวก็
อ๋อท่านไปดิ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 
ไหนอ๋อ
ท่านไปดิท่านไปดิท่านไปดิ
อย่างนั้นเลยเหรอ
เฮ้ย
โอ้
ยสุดยอด
เฮ้ย
ใช้ได้จริง
ได้ไหมใช้ได้เลย
กิบเล็กนี่ทำเสร็จหมดแล้วใช่ไหมเนี่ย
อยู่ไหนกันน่ะ
กลมกลืน
ตอนนี้หมดแล้วก็เหลือแต่คน
เทมมี่ยา
ใช่ใช่ผมผมเคลียร์หมด
โอเคครับโอเคครับได้ยินเสียงโลกโลกวิญญาณแล้วโอเคครับ
ศพเกลียนแมปท่าน
ลุ้นจัง
ผมตายกันแบบอนาถมาก
หรือว่ากิฟเล็กกิฟเล็กหมดแล้วใช่ไหม
กิเล
แน่ใจนะ
ลูกศรนะมันมีลูกศรกี่อัน
นี่วิ่งจนเอียนแล้วเนี่ยวิ่งจนจะอ้วก
ก็ไม่รู้ต่อต่อท่านต้องเดินหาเอง
มีอันเดียวค่ะ แล้วก็ quest ย่อยมันก็หนูก็ทำหมดแล้ว
อืม
อืม
ไม่น่าจบอ่ะ
คือตอนเนี้ย
พยายามไปเรื่อย
เช็คทุกคนเช็คนะ ต้องมีลูกศรแค่อันเดียวนะ ลูกศรอื่นไม่ใช่นะ
ใช่
ๆมีแค่อันเดียวแหละ
แล้ว
อันเดียว
แก้เขามาเลย
ทั่วแมปเลยเนี่ยยังไม่ไม่เจอ quest เหลือแล้วเนี่ย
ต้องต้องซ่อมคอมให้ก่อนแล้วแหละ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
จริงๆมาก่อนจะได้รู้อ่ะเอ
งงมาก
ไม่ได้วะ
จะลองคอมคอมคอมไหม
ผมหาอยู่พี่ ผมหาด้วยความหวั่นเกรง
เทมยา
ไม่รู้ใครอะนะผมบอกแล้ว
แต่ คือไม่รู้อะ
โอ้ย
คือไม่รู้แล้วใครยังเหลือ quest อ่ะ
เอางี้นะพอพอถ้าเหลือสองคนสุดท้ายอ่ะให้ไปเปิด sabotage
เออ
เห็นด้วย
เออ
แต่ว่าอยู่ยากอยู่ดีนะเพราะว่าฝั่งฆาตกรก็มองไม่เห็นเลย ผมนี่เดินจนจะอ้วกเลยเนี่ยแก
เออ
มันเกม
เดินจนแบบไม่รู้จะหายังไงอ่ะคืออันเนี้ยอันเนี้ยง่ายๆคนที่เหลือรอดต้องพยายามทำ quest ได้ไวมากสุดมากกว่าผมว่า
อืมแต่งงว่าทำไม quest ไม่เจออ่ะ ใครกันที่หลง quest อยู่
ไม่ได้
บอกเทคนิค
นับ quest อยู่นะผมทำ quest ได้ห้า quest แล้วอ่ะ
ถ้าห้า quest ก็ครบแล้วก็เหลือผีอ่ะ
มันมีเทคนิคอย่างหนึ่งในการจำว่าเรามี quest อะไรในบ้านด้วยการกดแผนที่ก่อนที่จะเริ่มเกม
อืม ใช่กดแล้วก็จำมาไว้
ซึ่งก็ทำหมดแล้วอ่ะ
ใช่
แต่บางทีตอนพอเราเป็นผีอ่ะ เราทำหมดแล้วอ่ะ แล้วมันมี quest งอกด้วยนะ
ถ้า quest งอกอ่ะมันมันมักจะมีเข็มชี้อันนั้นมักจะเข็ม
ใช่ใช่แต่มันมีเข็มชี้
เออไอ้พวกนั้นนะมันจะเก็บไว้
quest quest ต่อเนื่องไม่ใช่ quest งอก quest ต่อเนื่อง
อ๋อ
ใช่ไงก็คือมันเป็น quest ลองเอลองลองแท้สองอันไงจีบีมีด้วยแล้วก็นั่นแหละ
ว่าแต่ตะแกะเหลือสองคนสุดท้ายเทมมี่กับใครเนี่ย
หนู
กิ๊บเล็กสุดยอดอ่ะ
สติกเกอร์ลาย Gibpuri และของเพื่อน ออกวางจำหน่ายแล้ววันนี้ที่ LINE Store มีให้เลือกสะสมมากมายถึงหลายแบบ อย่าลืมมาอุดหนุนและเก็บสะสมกันให้ครบนะคะ